รความร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับ ผมเน้นว่ากับทุก
และลำดับต่อไปค่ะเรียนเชิญท่านศึกษาสุวรรณธาดาท่านท่องเที่ยว
รับรุ่งอรุณแห่งความสุขก็คือพิธีการตักบาตรทำบุญตักบาตรให้กับนักท่องเที่ยวที่มาด้วยการที่เราช่วยกันนะครับประดับนะครับบริเวณที่หน้าบ้านหน้าสำนักงานตามบริเวณเส้นทาง
หมายให้กับผมมาปฏิบัติหน้าที่แทน ในส่วนของการให้ความร่วมมือกับจังหวัดก็คือให้ความร่วมมือกับท่านผู้ว่าการจังหวัดสุชาติ ทีคะสุขนั้น ท่านนายกดร.มนูนั้นได้สนับสนุนงบประมาณในเรื่องของการจัดพลุเป็น
ซึ่งสามารถติดตามรายละเอียดได้ทางเพจ Facebook อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยค่ะ อันนี้ขออนุญาตขาย
การท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งบรรยากาศของการท่องเที่ยวเป้าหมายของการท่องเที่ยวนะครับ การฟื้นฟูประเทศด้วยการท่องเที่ยว
เป็นซอฟต์พาวเวอร์แรกๆของการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยออกไปสู่ทั่วโลกให้ได้รู้จักผม
นะคะทางด้านของพี่น้องสื่อมวลชนของเราบันทึกภาพถ้า
Paper win as well.
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะขออนุญาตเรียนเชิญ
So please join and experience the beauty of Sukhothai Loy Krathong and Candle Festival.